หลายปีแล้วเนี่ย ใครอยู่ไหมผมวะ มีใครอยู่ไหมนี่ จามเนี่ย มีอะไรวะ
ยุ่งอะไรกับกูเว้ย
จะดูมีอะไรโพสได้บ้างนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องกูเว้ยเครื่องกูของกูเว้ย
ดูหน่อย ดูคนนี้ ไม่คนอย่างนั้น
กูเห็นอะไร
เออ เราเชื่อในพลังไง เชื่อไหม
ไอ้เหี้ย
เชื่อไหม กินไงวะ
เด็กว่าเลย เอ๊ะ อะไร ดูดูเอ๊ะอยากได้แบบชัดเจนนะ
ไอ้กูจอดที่อะไรรู้
เอ้ยเลยเก่งเก่งเนี่ยทำได้ไหมแสบไม่ได้
ไม่ทำได้
เอ๊ะได้กูเว้ยเอาดีเลย
หลายปีเลย
หลายปีอะไรเนี่ย อะไรเนาะ เออมึงเล่นไอ้สัตว์กูเล่นแบบนี้อะไรวะเนี่ย
เอาไป
เนี่ยเดี๋ยวมึงนอนตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวนอนอะไรก็ได้ นอนอะไรก็ได้
เดี๋ยวมามา หาที่
โอเค we go อ่ากลับมาอีกรอบนะครับผมเนี่ยกับเกมเหี้ยออนไลน์ก็เสิร์ช ปรับกราฟิกนิดหน่อยหลุดเลยไอสัตว์แม่งเอ้ยสงสัยต้องใส่เลนส์สักสายสองสายสองกิก โอ้ปรับกราฟิกสวยขึ้นมาหน่อยดูใช้ได้ขึ้นมาทีเดียวฮะ โอ้ เหมือนจะดูดีเลยนะครับ ความดูดีนั่นแหละก็แฝงด้วยความ อัปปีเช่นกัน เนี่ยตรงนี้โอ้ยเย็ดแม่เหี้ย เกือบตกให้ไอ้เหี้ย เอาไม่เกณฑ์แม่หิมะยังไม่ตกเลยตกแล้วไอ้สัตว์ แม่งกูไปกินน้ำแป๊บเดียวตกแล้วไอ้เหี้ยหิมะตกเร็วจังนะมึง เป็นเมืองที่ดี โอ้โหไอ้เหี้ยต้นไม้วับ โอเค โอ้ โอ้ยตรงนี้เหมือนใน เหมือน trailer เลย ถือว่าทำมาได้ดีนะฮะ โอ้โห มันจังเลย หญ้าเยอะจังอู้เย็ดแม่เฮีย นั่นมันหมีแดง เย็ดแม่ หมีแดงญาติหมีควาย หมีแดงตัวเบ้อเร่อเลยฮะ เย็ดแม่หมีแดง มีงูเห่าด้วยใช่ไหม งูเห่านี่แม่งตัวเล็กนิดเดียว แม่งคงจะถือทุกตัวเลยแม่งนี่กูลองตีท่านหน่อยดีกว่าไอ้เหี้ย โอ้นี่ไม่ถึก ไอ้เชี่ยหมีเย็ดแม่โหร้องหน่อยมึงอะ โอ้มันอึดจังอะ อึดไม่รับประทานเลยมึงอะ โอ้ พอฮะไอ้เหี้ยไม่ตีได้ไอ้เหี้ยตีท่านผู้ชมดูเฉยพอ น่าจะไม่ไหวโอ้ นั่นมัน คิงกิฟฟอนโอ้ คิงกิฟฟอน โอ้เย่คิงกิฟฟอน เออนี่ไอ้นี้ลูกเด็กครับ เนี่ยคิงกิฟฟอนเนี่ยบนนะแม่งยืนชักว่าวอยู่ไอ้เหี้ยลงมามึงไอ้เหี้ย สวัสดีครับ โอ้ what ไอ้เหี้ยแล้วมากูตาย โอ้ตีเหี้ยแล้วกูมาไหนเขียวเนี่ย โอ้ย เหี้ยแล้ว มึงตีแรงไปไหนวะแม่ย้อยเหี้ย ดอกแม่งมากู มากูแม่งอยู่นู่นหนู ตายโหงอะไรเหี้ย นี่ตีนเปล่าดีแม่ง โอ้ยอย่าเลิกตีมันทันใดนะยัดไม่อย่างเงี้ย โอ้นี่เหี้ยเนี่ย เฮียไอ้เหี้ยนี่พอสู้ได้อยู่แล้ว พอไป โอ้มันตอบอะไรวะเนี่ย โอ้ยชิ้นพาน่าถึกชิบหายไม่คุ้มหรอกพี่ เชื่อผมสิไม่คุ้มหรอกเฮ้ย มันมีหน้าไอ้กิฟฟอนนะดอกชิ้นห้าหมื่นเลสแม่แต่ไอ้พ่อมึงตีตรงนั้นน่ะ มากูไม่มีนะไอ้นี่ไม่ต้องไม่ต้องห่วงอยู่ข้างหลังวะ แล้วมันไปติดตรงนั้นเนี่ยโอ้โหนี่หินหายไปเนี่ย ไม่น่าจะมีอะไรหาย โอเคไม่มีไม่ซีเรียสนะไม่มีหายเนี่ย โอ้น้ำยาน้ำยาเทพผมซื้อดองอีกขวดนึงหมดผมตายควาย คือแล้วมี ชีวิตเอสัต ไร เย่ มาแล้ว ผมรู้สึกว่ามันจะมีตัวพ่อเหมือนกันเลย โอ้ยกูไม่กลัวหรอก บวก มาตัวมันใหญ่จัง โอ้โห ตัวใหญ่ไม่ใช่ว่าจะเก่งเสมอไป อ๋อนี่ไม่ใช่บอสไอ้สัตว์นั่นแม่งลูกน้องมัน โอ้ หมออ๋อเสือดำ ให้พ่อมึงตีไอ้เหี้ยในมันตีมันไอ้สัตว์ มันกูเข็ดแล้วแต่ไอ้เหี้ยนี่แม่ง บาดไปไหนวะ โอ้แล้วเรากลับบ้านไม่ได้ไม่มาอย่างนี้ เราลำเค็ญมากเลยนี่ โอ้ถ้าทางผมจะลำบากซะแล้วครับท่าน กระตุกมากๆเลยเนี่ยปิด stream ก่อนดีไหม โอ้โอ้นี่นั่นในในใน ใน trailer มาเปิดหน่อยกูหน่อยเฮ้ย มาเสียเวลาไหมเนี่ย กูอยู่ที่ไหนวะ Holy shit Holy fuck มันไปไม่ได้หรือเนี่ยทำไม่ถูกข้อมึงเหรอตกใจหมดเลย ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ทำให้ stream ต้องหยุดเลยอย่างเงี้ย ผมจะพยายามไปเรื่อยๆฮะ เท่าที่ผมจะเหนื่อยได้ ผมเบื่อมากเลย ไม่มากูตายแบบเหี้ยๆเลยสัส มันก็ปิดที่กูด้วยอะไรแม่งไปลงในดงไม่ได้มึงนึกว่าจะตีแรงขนาดนั้นด้วยแม่ตีโคตรแรงสองทีกูนอนยาวเลย เออมันมีช้างเป็นมด ในทุ่งใหญ่นี่หว่า กว้างชิบหายเลยแม่ไอ้ ป่าหีแตกเนี่ย โอเคนี่อากาศหนาวเย็นฮะ เราไม่หวั่น ว้าวหมาเหี้ย โอ้ ยูนิเฟน ช้างไม่โมดภาษาอังกฤษอะไรไม่รู้ลืม ลอง ที่มันอุบาทจังวะ ไม่ไหวอะ ผมไม่ไหวเอ้ยเหี้ยกูตายอีกรอบไม่เอาเฮ้ย เวิ่งกันฮะ โอเคไม่มีอะไรที่เราแม่งพอจะตีไหวเลยฮะไอ้ที่เป็น ดอกจันในแมปเนี่ยไอ้เหี้ยบอสเนี่ย แล้วคุณย่าสาลีแม่งขึ้นเต็มจอมาแล้ว ไอ้ผีมาตกนี้ก็แม่งทัศนวิสัยแม่งโคตรต่ำเลย เฮ้ยมึงเปิดหน่วยกูมั่งดิ เหี้ยม้ากูตายไอ้เหี้ยกูกลับไง แต่กูต้อง teleport โอ้ยเหี้ยเอ้ย เฮ้ยนั่นบ้านคนใช่ไหมวะ เหมือนจะใช่นะฮะ ไปดูกันนะครับ เรียกมามาได้มั่งคงจะดี โอ้ย นายทำอะไร อ้าวไม่ใช่มาสู้กันเองเหรอ สู้กันเท่ดีเนาะ หมาเหี้ยตามกูหาพ่อมึง เนี่ยมาตรงนั้นไม่ตัวนั่นน่ะ เป็นเด็กหยีหมามากเลยบอกไว้เลย นี่มันมีบีซียืนทำเหี้ยมันอยู่นี่
조사가 필요한 현상들이
โอ้โหเปิดโหนไม่ได้เอ็นแม่โอ้โหแย่อะไรเงี้ย โอ้โน เหมือนต้องเดินตรงไปเรื่อยๆฮะ เนี่ยเราไม่รู้เลยว่าข้างหน้าเป็นอะไรเนี่ย เราไม่มีทางเลือกฮะ อุ้ยนั่นไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยแล้ววะ อ๋อยูซีอ่ะ เท่ยังเลย ตรงนี้อึดนะแม่เคยเห็นอยู่ มันเป็นกระจกคือคอน สิ่งที่ฟอนนี่แม่งยุ่งไงเหี้ย มึงสร้างใหม่ๆมา ไม่กะจะให้ผู้เล่นใหม่ตีเลย ผู้เล่นใหม่ผู้เล่นแบบกลางงบแบบกลางนี่เล่นมาหลายเดือนแล้วเนี่ย โอ้มันรกอย่างนี้เนี่ย โอ้ชิต เอ้า มันสุดแค่นี้อ่ะโอ้โหนึกว่าจะไปที่ทะเล นึกว่าจะไปถึงทะเลซะหน่อย ทีนี้ก็เอาแค่นี้ โอ้โหนิดเดียวเองไง เดินชมวิวหน่อย เอ้ย ไอ้เหี้ยเลยฮะไอ้เหี้ย stream กูก็น่าจะไม่เหลือ ไม่ฮะเรา stream ทั้งอุบาทอย่างนี้แหละ เฮ้ยตรงนี้ก็ได้วะ โอ้มีแต่เสือดำไอ้เหี้ย บ้าเปล่ายังไงเกมเสือดำหรือไง มันก็ค่อนข้างจะสูงอยู่นะ เมืองอยู่ไหนวะ บอกเมืองไม่มีนะเว้ย เหี้ยนายผมเลยไม่มีไอ้สัส โอ้นี่สุดละ โอ้ เฮ้ยตรงนี้จำได้ เคยดูในคลิปอยู่ Holy shit what the fuck โอ้ มันตัวใหญ่งั้นวะไอ้ชิ้นนี้กูไม่เคยเห็นเลย โอ้ยแม่งชื่อวงเกมเลยมึง โอ้ดราก้อนบอลด้วยเอ็ดแม่ คงเป็นพ่อมึงไง ตีหน่อยเนี่ย ไอ้เหี้ย แป๊บนึงนะกูขอถ่ายรูปมึงก่อน ใหญ่ชิบหายเลยเหี้ย โอ้โหเชี่ยไปแล้วกู โดนไปทีนึงไอ้สัส กูเจ็บเลยแม่งเลย เจ็บไปเลย เปิดแบบข้างบนละ อืมตัวเหี้ยอะไรอีกชิบหาย ไม่ใช่บอสด้วยนะแม่งไม่รู้หาหิวอะไรดูเหี้ย นะอย่างนั้นเดี๋ยว มันต้องมีเงื่อนงำ โอ้ยไม่เกินแน่ ดูมั้ย เฮียเราดูเอ้ย ไม่เอ้ยไม่ได้ โอเคกูพยายามอ่ะกูเป็นคนพยายาม โอ้ งดงามเลยทีเดียวนะ น่าลงฮะ ขึ้นทำไม ขึ้นทำไมครับ นี่คือคำถาม ถามตัวเองแม่งบ้าแล้วกู เออไปครับลุยกันต่อเลย ตอนนี้แม่งไม่รู้ออก จังหวัดอะไรเนี่ยแม่มั่วที่ผ่านมาแล้ว ผมอยู่ที่ไหน เทือกเขาแอนตาร์กติกา ไม่ดูเลยวะ เฮ้สัตว์ รูหีแตกเลยเนี่ย โอเคมีมีซีตรงนั้นนะครับ เราจะไป พักกีเบากันนะ เอา ไหนมีซีวะ นี่ไงมีซี เชี่ยนตัวเหี้ยอะไรวะ โอ้ เอ้ยมันอยู่เต็มหมดเลย มีซีอะ อยู่พ่อมันไหนเหี้ย ลงมาไอ้สัตว์มันขึ้นยังไงวะ ไอ้บ้าเอ้ย ไม่คุยมันก็ได้ไปได้ไอ้เหี้ย บ้าตัวเหี้ยนี่ โอ้ยแม่ เต็มไปหมดเลย โอ้ย เดี๋ยวมันก็น่าจะมีมาเท่านี้แหละแต่เราไปไม่ครบเลย มันมีมอนอีกตัวนึงที่ผมไม่ได้ไป ซึ่งอยู่ตรงไหนผมไม่รู้เหมือนกันไม่ไม่ได้ดูอะไรมาเลย ลงไปแบบจุ่มๆเนี่ย ไม่เจอก็ช่างแม่งเลยนะ เหี้ยหาแล้วไอ้เหี้ยมาไม่มี โมลิงกังเนี่ยแม่ง สวัสดีครับไอ้เหี้ยอ๋อนี่ไงเจอแล้ว โอ้โห ไม่อยากคุยอยู่นี่เลยวะ เออแล้วมันพูดกับตู่ไหนเนี่ยเป็นเหี้ยมั้งวะ อืม นี่เรากลับมาดีกว่า โอเคผมจะปิด stream แล้ว เราไปมันกันมาเกือบครบแล้ว แบบไม่ได้เปิดเลย เฮ้ยเปิดแล้ว นี่ไง เฮ้ยเหี้ยงูแม่ อ่ะเหี้ยอะไรกู เนี่ยโอ้ย อะไรวะ เฮ้ยเราเฮ้ยก็จะได้นะ ต้องมามาตรงนี้ตรงที่เดียวที่ไม่เปิด โอ้ยมันกว้างเลย ผมเหมือนนั้นก็คงไม่ไหว ไม่ไงที่โล่งๆมันเปิดไง ช่างมันครับ เรากลับไปจุดแรกก่อน ตัดคลิปจบแล้ว ไม่ไหวแล้วอย่างนี้ เหนื่อยมากเลย การเล่นเกมที่เนี่ย ที่นำพบกันที่ ไอ้มาครับดูได้นะตรงนี้ทำได้ นี่ความปัญหาเฟรมเรทมันร่วงไง เมื่อก่อนมันไม่กระตุกอย่างนี้ ตอนนี้มันเป็นเหี้ยอะไรมา นี่มันตกกระตุกว่าหิมะผมไม่รู้เหมือนกัน วิ่งเงี้ยไม่กระตุกอะ ไปว่าว้าว เอ้ยเหี้ย ถึงไหนแล้วเนี่ย โอเคถึงเมืองแล้ว โอเคฮะ ถึงแล้วที
자연이 남긴 자취는 위대하고도 영원해요.
โอ้สองหมื่นห้าไม่เอาเงินมา แดงเลยเหี้ย จับยากอะไรเงี้ยไม่มีมาอยู่ไม่อยากใช้ว่ะ สองหมื่นห้า ฝั่งนี้ยังไม่ถึงเลย
모험가 님의 고향은 어떤 곳인가요?
อืม ไม่ทราบผมต้องขายอะไรสักอย่างนึง ผมนึกว่าจะมีมอนตีตีได้มั้งไงไม่ไม่เหลือเสือไม่มีเลยใช่ไหม ตัวไปฮะ โอเคครับ อ่า ก็อย่างที่เห็นแล้วฮะเย็ดแม่ไม่มีตังค์กลับบ้านนะครับเดี๋ยวผมต้องขอไปฟาร์มเอาเงินสักนิดหน่อยอีกหมื่นนึงอีกหมื่นหนึ่งเพื่อเอาเรียกม้า ก็ผมขอตัด stream จบเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับไอ้เหี้ย